สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zuzie Myday นะคะวู้ฮู้โอ้ย map lag มากเลยนะคะ โอเควันนี้ก็มาเล่น map นี้กันนะคะ map ที่มีชื่อว่าแต่งตัวให้ประทับใจนะคะทุกคนซึ่งเป็น map ที่กำลังเป็นไวรัลในตอนนี้เลยนะคะ โอ้ใช่ ซึ่งเราจะไม่พลาดในการถ่ายคลิปอะไรที่มันเป็นกระแสแน่นอนนะคะ ก็จะทำตามกระแสไปงั้นแหละอะ Favorite Show ก็น่าน่าจะแต่งตัวเป็นแบบน่ารักน่ารักสำหรับความชอบของเราเหรอ ไม่รู้นะคะทุกคนแต่ว่าเราจะแบบแต่งตัวน่ารักน่ารักแล้วกันนะคะตรีมนี้เนาะโอเคแล้วก็มาเริ่มแต่งตัวกันนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ทรงผมนะคะ เราจะลองแต่งลุคเป็นลุคน่ารักดูนะทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยมีคนจอยตามเรามาด้วยนะคะอ่าแล้วก็ เราก็จะมาแต่งตัวกันเลยนะคะ ทุกคนอย่างแรกเนี่ยก็จะมาเลือกผมกันเลยนะคะทุกคน เฮ้ยผมวันนี้ดีกว่าน่ารักอะ <laughs> เฮ้ย เป็นไง คือแบบผมเราต้องเลิศมากเลย เนี่ย คือดูนะ ได้ที่หนึ่งแน่นอนทุกคน เชื่อสิได้ที่หนึ่ง สวัสดีจ้าเล็บสีชมพู ชอบสีชมพูไงเป็นคนชอบสีชมพูอ่ะเปลี่ยนสีผิวก่อนอุ้ยหนึ่งนาทีแล้วนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเออสีผิวนะคะ อ่าสีผิวขาวๆอย่างนี้เลยสวยมากอะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระโปรงอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็จะเลือกเป็นกระโปรงสีกระโปรง กระโปรงสีชมพูนะทุกคนเราจะเป็นสีอย่างนี้เลยอุ้ย อย่างนี้ก็เลิศมากเลยนะคะนี่ แล้วเราก็จะเอาเป็นเสื้ออะไรอย่างนี้ด้วยนะ หุย คนนี้สวยมาก ว้าวสวยมากเลยอะดูสิ ดูการแต่งตัวของเขาแล้วเราว่าเขาได้ที่หนึ่งแน่เลย แข่งแข่งกับคนอย่างเราไม่ได้หรอกเราคงเป็นที่โหล เจ็บใจมาก อืม ประมาณนี้เนาะ ทุกคนคือขออภัยนะมือใหม่หัดเล่นอะ คือเราเล่นอยู่แต่ว่าแบบ ไม่ได้เล่นจริงจังอะไรแบบวันนี้วิขอโทษนะคะแมปแรกเกินอุ้ย โอ้ my god รีบแต่งก่อนอีกยี่สิบวิสุดท้ายแล้วต้องมาแต่งหน้าแล้วค่ะทุกคน โอ้ my god โอ้ my god ยี่สิบวิแล้วนะคะ เออ เฮ้ กดโอ้ยเสียงอะไรเนี่ย โอ้ย <laughs> เกือบแต่งไม่ทันทุกคนดูสิ หุยสาวคนนี้เป็นสาวมะนาวนะทุกคนสวยแซ่บมากเลยนะคะหุยนี่เปรี้ยวจี๊ดเลยนะคะ นี่สีเขียวมะนาวมาเลย ให้สองดาวแล้วกันนะคะ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ว่า ถือว่าสุดยอดนะ ถือว่าสุดยอดนะคะ ถือว่าดูดีอยู่อ่ะ อ่ะต่อไป อุ้ยคนนี้ไง อ่ะเราให้ สามดาวไปเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เฮ้ยอันนี้น่ารักนะทุกคนดูสิอุ้ย เป็นแบบ เราว่าคนนี้ได้ที่หนึ่งแน่เลยหรือเปล่าคาดเดาไม่ได้ อุ้ย อุ้ย โอเคมาดูคนต่อไปกันเลยนะคะ คนต่อไปอุ๊ย มาแนวออฟฟิศไงเออมาแนวแบบออฟฟิศให้ ให้สามละกันสวยดีนะคะอ่าสวยดีนะคะดูแบบ แบบดูแบบเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยนะคะอ่า มาแล้วค่ะคนต่อไปคนต่อไปเนี่ยแต่งตัวเป็นสีแบบ สีเขียวๆนะคะทุกคนเอลซ่าเหรอ ให้สองแล้วกันคือดูจืดเกินไปสำหรับเรานะคะ อือหือดูเรานะคือเราแบบน่ารักในที่สุดแล้วแหละ อืมเนาะอยากจะโม้อุ้ยแต่โม้ไปเยอะแล้ว <laughs> อุ้ย สวยแบบรวยมากสวยแบบรวยมากให้สี่ไปเลยค่ะ คือสวยมากเลยไม่มีใครเท่าเทียมคือชอบมาก นี่คนฝั่งขวามือน่ารักนะคะส่วนคนฝั่งนี้รู้สึกว่าสวยเนาะแต่ว่าถ้าเขาดูโอเวอร์เกิน คนต่อมามาแล้วอุ้ยทำไมแบบ สวยอยู่นะทุกคนเราให้หนึ่งละกันขอโทษนะคะใครไม่รู้สมาสมายเหรอเขาชื่อสมายเหรอยิ้ม เขาชื่อสมายนั่นแหละเออ ดาวรุ่ง ไม่ค่อยถูกใจนะคะอันนี้ส่วนตัวนะ อุ๊ย oh my gosh คนนี้ดูแบบ บาร์บี้มากคนนี้ดูบาร์บี้มากให้สามสวยดีนะคะสวยสวย หุยมีการหมุนโชว์ด้วย คนต่อไปต้องเป็นเราแล้วสินะใครอ่ะ หุยจริงด้วย อุ๊ย <laughs> อุ๊ยสวยอ่ะใครอ่ะสวยจังเลย ชมเกินอ่ะทุกคน ใครอ่ะสวยมาก <laughs> หยอกทุกคนไม่สวยหรอกคนอื่นเขาสวยกว่ากันเยอะคนอื่นเขาสวยกว่า อ่าคนต่อไปเป็นลุคสีม่วงนะคะนี่ดูเป็นหนูแมวมาลีหรือเปล่า เราชอบเรียกว่าแมวมาลีไม่รู้แมวอะไรที่มันเป็นตัวสีชมพูหรือเปล่าไม่รู้ที่เป็นสีม่วงในการ์ตูนอะไรสักอย่างนะคะทุกคน คลิปนี้จบแล้วนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าแบบ เราเล่นสองตานะหุยคนนี้ซูซี่เหรอซูซี่อันนี้ไม่ใช่ซูซี่นะมีคนมาเล่นแทนซูซี่อันนี้ให้สี่นะคะเพราะว่าให้กำลังใจน้องหน่อยเนาะ มีน้องมาเล่นด้วยไงเขาเล่นเครื่องซูซี่โอเคไม่เป็นไรให้ดาวน้องไปหน่อยนะคะโอเค ไปดูผลการโหวตกันค่ะทุกคน ซูซี่ได้ที่สาม <laughs> ซูซี่ได้ที่สามทุกคนเฮ้ย มันเจ๋งมากนะคะอย่าอย่าอบูลิจี้นะคะอย่าอบูลิจี้อุ้ยเราได้ที่สิบเลยอะทำไมอะคือเราแต่งตัวไม่สวยเหรอ เฮ้ยมันไม่ได้นะ เฮ้ยทำไมฉันได้ที่สุดท้ายเนี่ย โหไม่ยอมเดี๋ยวไปดูอันต่อไปนะคะทุกคนไปไปไปโอเคนะคะทุกคนมาดูอันนี้กันนะมันอ่านว่าอะไรอะทุกคนตอนนี้เราไม่ค่อยมั่นใจนะ ไม่เข้าใจอะมันคืออะไรอะทุกคน อะไรอ่ะมันมันคืออะไรทุกคนแป๊บนึงนะขออภัยนะคะไม่เก่งอังกฤษจริงๆนะคะไม่เก่งอังกฤษจริงๆนะคะ ไม่เก่งอังกฤษจริงๆนะคะมันไม่ได้ล้อเล่นเลยนะเนี่ยอ่านว่าอะไรถ้าใครรู้สามารถคอมเมนต์มาได้นะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้แปลภาษานะคะทุกคนโอเคมาแต่งตัวแบบมั่วๆกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราดูเพื่อนเขาแต่งกันก่อนเนาะ เขาดูแต่งเป็นแนวแบบ หรูๆหราๆแซ่บๆเนาะใช่ไหมไม่รู้ เออมาแต่งกันเถอะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างแรกคือเราต้องแบบ ไปแต่งผมก่อนตอนเนี้ย เราจะเอาผมแบบ อันนี้นะคะทุกคนเป็นผมยาวๆบ้างครั้งนี้ครั้งนี้ต้องการผมยาวนะคะ อ่าครั้งนี้จะแต่งตัวแบบ รสๆเลย อ่า มีแววที่จะได้ที่โหลแฮไม่ใช่ ไม่ได้สิมีแววที่จะดี มีแววที่จะได้ <laughs> ไม่ต้องหวังอะไรเยอะ เนาะ ออกเถอะ อุช แล้ววันนี้ก็จะแบบเป็นพวกแบบ ไรผมเหรอ นี่เป็นไง ได้ผมเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะแบบเร็วนิดนึงนะเดี๋ยวกลัวคลิปมันนานนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอเวลาไปแต่งตัวจนถึงตอนโหวตกันเลยนะคะทุกคน อ้า แต่งไม่ทันค่ะทุกคน <laughs> แต่งไม่ทันอ่ะทุกคนมันน่าเกลียดมากเลยอ่ะทุกคน น่าเกลียดเกิน น่าเกลียดเกินไหม อ้าคนนี้มาแบบ เหมือนแบบนักลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ลูกทุ่งหรือเชียร์ลีดเดอร์นักลูกทุ่งเหมือนแบบหมอรำเลยใช่ไหมอันนี้ก็แบบดูเหมือนแบบ แบบอธิบายไม่ถูกทุกคนไม่รู้อะไรผสมกันมั่วๆเนาะ อ่าต่อไปตาเราดูสิเออไม่อยากให้เห็นนะทุกคนคือเรายังแต่งตัวไม่เสร็จเลยอะ ดูดิคือเราพูดเยอะไปมากเลยอะ อืม มันต้องมีเป็นของเราบ้างแหละไม่หรอกถ้าได้ที่สุดท้ายไม่ได้โกรธอะไรเพราะว่ามันสมควรได้สุดท้ายอะทุกคน เฮ้ยคือเราได้ที่สามไงเอ้ยทำไมอะเราตั้งแบบไม่ได้ตั้งใจแล้วมันทำไมเป็นอย่างเงี้ย ช่างมาเถอะทุกคนเนาะอืม <laughs> โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้สนุกมากๆเลยนะคะเดี๋ยวคราวหลังเราจะอาจจะมาทำเขา challenge ในแบบนี้นะคะจะมาแก้ตัวนะทุกคนคือโกรธมากไม่ไหวนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย